ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนเทคนิคหาหุ้นต้นน้ำซื้อตอนราคาต่ำนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะซื้อหุ้นที่ราคาต่ำๆ งั้นคลิปนี้ต้องเข้ามาเรียนกันได้เลยนะคะ แล้วหุ้นที่นี่เนาะก็จะเป็นหุ้นตัวอย่างมาวิเคราะห์กันเป็นหุ้นที่สัญญาณน่าซื้อหรือว่าน่าขาย ถ้าพี่ๆสนใจหุ้นตัวไหนสามารถเอาไปวิเคราะห์ต่อได้นะคะ ถัดมาก็จะมีพูดถึงเทคนิคที่วันนี้เราจะแชร์กัน คือใช้เทคนิควิธีอ่าอินดี้อะไรบ้างนะคะ อันนี้คือเป็นกำไรที่สมาชิกส่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ มีหุ้น ซี ซี อี ที อาทิตย์ที่แล้วก็ขึ้นมาเยอะ ไม่แน่ใจพี่ๆทุกท่านมีหรือเปล่า สมาชิกท่านนี้ที่ส่งมามีกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วหุ้น เจ ที เอส หุ้นตัวนี้นะก็มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนตลาดปีย่อลงมานิดนึงแล้วนะคะ แล้วนอกจากนี้ยังมีหุ้น เจฟ หุ้นตัวนี้ เดี๋ยวเราก็เอาหุ้นของสมาชิกมาดูนิดนึงกราฟเป็นยังไงบ้างด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูเทคนิคที่เราวันนี้จะมาเรียนกันมาแชร์กันเป็นเทคนิคอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นที่นี่เนาะก็พี่ๆก็จะเห็นได้ว่ามีเส้น เอ็ม เอ สองเส้นตรงข้างบนนะคะ สามารถช่วยเราดูแนวโน้มคือขาขึ้นหรือว่าขาลง ที่นี่ที่แม่ใช้อยู่คือเป็นเส้น เอ็ม เอ ห้า วันกับเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วัน เส้น เอ็ม เอ ห้า วันก็จะสามารถช่วยพี่ๆเล่นในระยะสั้นๆ หาจุดซื้อขายในระยะสั้น แล้วถ้าเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันเนาะก็สำหรับพี่ท่านไหนที่เป็นคนเล่นรอบถือกลางนิดนึงนะคะ แล้วนอกจากนี้มีอินดี้ช่วยดูเงินเข้ากับเงินออก แล้วที่ข้างล่างเป็นอินดี้ เอ็ม เอ ซี ดี ใช้สามอินดี้นี้มาช่วยเราหาหุ้นต้นน้ำได้เลยนะคะ แล้วเงื่อนไขก็คือเราต้องการมาติดตามดูให้ราคาอยู่บนทั้งสองเส้นของเส้น เอ็ม เอ ห้า วันกับ ยี่สิบเอ็ด วันนะต้องอยู่บนทั้งสองเส้นเนาะ อันนี้คือที่ข้อที่หนึ่งต้องตกลงก่อนนะคะ ต้องเข้าถึงเงื่อนไขนี้ก่อนถึงจะเข้ามาหาจุดซื้อกันนะคะ อย่างเช่นถ้าที่นี่ราคาไม่สามารถอยู่บนทั้งสองเส้น ตรงบริเวณแถวๆนี้ไม่ต้องการเลยนะคะ แล้วเงื่อนไขที่สองเงินทุนต้องไหลเข้า อืม ทำไมต้องการเงินทุนไหลเข้านะคะ เพราะว่าถ้าเราเจอหุ้นตัวไหนที่ราคาอยู่บนทั้งสองเส้นแล้ว ตอนที่มีเงินทุนไหลเข้าถึงจะเป็นจุดซื้อที่ดี เพราะว่าหุ้นตัวไหนถ้ามีเงินทุนสามารถไหลเข้าในระยะสั้นๆเนาะ หุ้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่สูงที่สามารถขึ้นในระยะสั้นได้นะคะ เลยถ้าเราอยากจะได้จุดเข้าที่ดีนะคะ ต้องการมีเงินทุนไหลเข้ามาด้วยเนาะ แล้ว เงื่อนไขที่สามเราก็มาเช็คดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี นิดนึง เอ็ม เอ ซี ดี ต้องเกิด Golden Cross มาก่อน แล้วอยู่ใต้เส้นศูนย์ ถ้าอยู่ใต้เส้นศูนย์ก็หมายความว่าหุ้นตัวนี้ยังอยู่ที่ช่วงโซนอ่อนแอ ก็หมายความว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นมา เลยวันนี้เราคือหาหุ้นต้นน้ำ เลยต้องพยายามหา สองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี เกิด Golden Cross คืออยู่ใต้เส้นศูนย์นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีเกิด bullish divergence จะยิ่งดี แล้วอะไรเรียกว่า bullish divergence ใช่ไหมคะ อย่างเช่นที่นี่พี่ๆสามารถเห็นได้ว่าจุดจุดต่ำเนาะ แล้วกับจุดต่ำที่นี่คือต่ำลงมาอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ แล้วพี่ๆสามารถเห็นได้ว่า ดี อี นะตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือยกขึ้นมาจุดต่ำกับจุดต่ำคือยกขึ้นมา เลยลักษณะอย่างนี้อ่าก็จะเรียกว่าคือ bullish divergence ถ้าเกิด divergence ก็ยืนยันหุ้นตัวนี้คือมีโอกาสที่สามารถขึ้นในระยะสั้นถึงกลางให้เราได้นะคะ เลยโอเค อันนี้คือเป็นเงื่อนไขที่สำหรับพี่ๆทุกท่านต้องการหาจุดซื้อหาหุ้นที่ต้นน้ำนะคะ เลยพี่ๆทุกท่านลองดูหุ้น RCL หุ้นตัวนี้นะ ขึ้นมา สองสาม อาทิตย์แล้วขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะ พี่ๆทุกท่านลองมาสังเกตดูหุ้นต้นน้ำนะที่นี่เลขหนึ่งแท่งนี้แท่งเทียนนี้ ราคาแท่งสีเขียวทะลุขึ้นทั้งสองเส้นของ เอ็ม เอ อ่าของเส้น เอ็ม เอ นะคะ ทะลุขึ้นทั้งสองเส้น แล้วนอกจากนี้นะคะมาดูเงินทุนก็ไหลเข้าด้วยยืนยันหุ้นตัวนี้ในระยะสั้นสามารถขึ้นได้นะคะ แล้วนอกจากนี้มาเช็คดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะสองเส้นคือเกิด Golden Cross แล้วแล้วอยู่ใต้เส้นศูนย์ด้วยในลักษณะอย่างนี้ก็จะเข้าถึงจุดซื้อต้นน้ำหุ้นต้นน้ำให้เราได้เอ๊ะแล้วถ้าเราซื้อแล้วเราขายเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ อย่างเช่นถ้าบริเวณแถวนี้นะ ช่วงนี้ราคาอยู่บนทั้งสองเส้น ราคาอยู่บนทั้งสองเส้นใช่ไหมคะ แล้วก็พอมีเงินทุนไหลเข้ามาด้วย แต่พี่ๆทุกท่านลองเห็นดูนะที่นี่ยังไม่ได้เกิด Golden Cross แล้วไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่ใต้เส้นศูนย์ใช่ไหมคะ เลยที่นี่ที่ตรงบริเวณแถวนี้ก็จะไม่เหมาะกับเงื่อนไขที่เราตรงนี้ที่พูดถึงนะคะ แล้วล่าสุดที่นี่นะ พี่ๆลองดูคือเป็นสามยันที่สามารถขายได้หรือยังนะตรงนี้อุ้ยเปลี่ยนปากกาก่อนนะ ปากกาที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะนะที่นี่ตรงล่าสุดที่นี่นะราคาคือยืนอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าวันเส้นสีเหลืองอ่ะเส้นสีเหลืองตลอดเลยใช่ไหมคะเลยหมายความว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่มีสัญญาณขายสัญญาณขายก็คือสมมติว่าถ้าพี่เป็นคนที่ไม่อยากจะถือยาวมากนะตอนที่ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันพี่ๆก็จะสามารถขายออกมาแต่ที่นี่ก็ยังไม่ได้ลงผ่านเนาะเลยสำหรับหุ้นตัวนี้หุ้น RCL นะคะ พี่ๆทุกท่านก็สามารถคือถือตามสัญญาณได้เลยไม่แน่ใจพี่ๆตอนนี้เข้าใจ เนื้อหาวิธีที่วันนี้สอนหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่ายังมีคำถามตรงไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์ที่คลิปข้างล่างได้นะ หรือว่าตอนนี้เรามาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งกันนะคะนะอย่างเช่นถ้าหุ้น เอส วี ไอ หุ้นตัวนี้นะคะ เอส วี ไอ ชื่อหุ้นอยู่ที่นี่เนาะ พี่ๆทุกท่านลองดู ถ้าเราอยากได้หาหุ้นต้นน้ำต้องหายังไงบ้าง เช่นที่นี่ สอง ราคาอยู่บนทั้งสองเส้น ราคาอยู่บนทั้งสองเส้น พี่ๆก็เข้ามาได้ เงินทุนไหลเข้า แล้วเกิด Golden Cross อยู่ได้เส้นศูนย์มาก่อนนะคะ และที่นี่เนาะก็คือเข้าจุดนี้นะคะ ก็เข้าถึงจุดซื้อที่เราสามารถซื้อได้ แล้วถ้าเราเป็นคนเล่นสั้น สมมติว่าถ้าเป็นคนเล่นสั้น ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันขาย หรือว่าถ้าเราเป็นคนที่อยากจะเล่นรอบถือยาวนิดนึง ก็สามารถรอให้ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดวันค่อยขายเนาะ เลยอย่างเช่นที่นี่ ช่วงบริเวณแถวๆนี้เนาะ ตรงแถวๆนี้ราคาก็อยู่บนทั้งสองเส้นที่ก็เข้าถึงเงื่อนไขข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วที่สองมาดูเงินทุนก็ไหลเข้าด้วย เอ้ยก็เหมาะนะ แล้วที่ข้างล่างก็สองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใต้เส้นศูนย์แล้วเกิด Golden Cross ด้วยนะที่นี่ก็เป็นสัญญาณที่เราสามารถติดตามมาซื้อได้ เอ้ยแต่ซื้อแล้วไม่ขึ้นใช่ไหม ถ้าไม่ขึ้นนะที่นี่ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันต้องขายออกมาเลย เลยพี่ๆลองดู ถ้าเราก็คือซื้อตามสัญญาณขายตามสัญญาณ แม้แต่ว่าเราขาดทุนแล้วแต่เราก็ขาดทุนไม่มาก เพราะว่าในการลงทุนเนาะไม่มีอะไรที่สามารถบอกว่าคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราสามารถทำตามสัญญาณทำตามกราฟซื้อขายได้ก็มีโอกาสที่กำไรมากกว่าขาดทุนเนาะโอเค อันนี้คือที่สำหรับหุ้นตัวนี้เรามาดูอีกทีนึงนิดนึง ดูตรงล่าสุดล่าสุดที่นี่นะ เล่นหนึ่งแล้วราคาอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน เงินทุนไหลเข้า แล้วพี่ๆทุกท่านลองดูนะ ตรงนี้คือเป็นสองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่บนเส้นศูนย์มาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยู่บนเส้นศูนย์ก็หมายความว่าหุ้นตัวนี้คืออยู่ที่ช่วงโซนแข็งแกร่ง แล้วประกอบด้วยหุ้นตัวนี้ก็คือเป็นหุ้นที่แนวโน้มขาขึ้นด้วย เลยลักษณะหุ้นอย่างนี้ก็จะเข้าถึงเงื่อนไขคือเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งแล้วนะคะ คือเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งไม่ใช่หุ้นที่ต้นน้ำแล้วนะ ถ้าหุ้นที่ต้นน้ำต้องเป็นสามข้อนี้ แล้วถ้าหุ้นที่แข็งแกร่งเป็นลักษณะยังไงบ้าง พี่ๆทุกท่านก็สามารถคือติดตามช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรามาติดตามเรียนกันได้นะคะ เลยอย่าลืมนะคะ สามารถกดติดตามช่องของเราได้เนาะ โอเค แล้วสำหรับพี่ท่านไหนที่ ที่สนใจอยากจะเป็นแฟนตัวยงของช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะคะ ก็สามารถมาเป็นได้มาเป็นแฟนตัวยงของเราได้ เพราะว่าเราจะมีเทคนิคที่ advance ในช่องแฟนตัวยง แล้วก็มีสแกนหาหุ้นด้วย เลยพี่ท่านไหนถ้าไม่รู้ซื้อหุ้นตัวไหนบ้าง ก็สามารถเข้ามาเป็นแฟนตัวยงกันได้นะคะ โอเค อันนี้คือเทคนิคที่วันนี้ที่เรามาแชร์กัน แล้วเราจะเอาเทคนิคนี้ไปวิเคราะห์หุ้นกับวิเคราะห์ตลาดนะ เรามาดูตลาดเป็นยังไงบ้างเนาะ ถ้าตลาดพี่ๆทุกท่านลองมาเช็คดูเอาเทคนิคที่เมื่อกี้ที่เราเรียนกันมานะคะ ที่นี่คือเป็นราคาอยู่บนทั้งสองเส้นใช่ไหมคะ แต่ข้อเสียนิดนึงก็คือเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วัน เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันที่นี่เนาะ คือยังชี้ลงอยู่นิดนึงอ่ะแล้วที่นี่เงินทุนก็ไหลเข้าสองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี คือ Golden Cross เคยอยู่ใต้เส้นศูนย์ใช่ไหมคะในลักษณะของตลาดใน Daily Chart นะ Index ใน Daily Chart คือจริงๆแล้วเหมาะกับเงื่อนไขที่เราเมื่อกี้พูดถึงหุ้นต้นน้ำเลยพี่ๆทุกท่านถ้าเราอยากจะรู้ตลาดจะมีโอกาสขึ้นหรือเปล่าที่นี่นะคะณระยะสั้นๆนะที่นี่ชี้ขึ้นเส้น เอ็ม เอ ห้า ห้าวันชี้ขึ้นเลยอาทิตย์หน้าก็หมายความว่าตลาดก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ แล้วพี่ๆลองมาดูนะตรงนี้เนาะมาถึงเลขสี่ ที่นี่มาถึงเลขสี่เองแล้วถ้าตาม pattern สี่เก้าคือมาถึงเลขห้าเนาะหรือว่าถ้าราคายังอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน พี่ๆทุกท่านก็สามารถคือลองถือตามแนวโน้มถือตามสัญญาณไปก่อน เลยถ้าตามลักษณะอย่างนี้ตลาดก็คืออาทิตย์หน้าก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ แล้วถ้าใน weekly chart นะคะของ index weekly chart ราคายังไม่สามารถอยู่บนทั้งสองเส้น เงินทุนไหลเข้ามาแล้ว แล้วสองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี เกิด Golden Cross อยู่เนาะเลยสำหรับตลาดใน weekly chart ก็คืออยู่ที่ช่วง rebound ขึ้นอยู่ ติดตามดูเงินทุนนะคะ เลยไม่ว่าเราดูที่ daily chart หรือว่า weekly chart ก็หมายความว่าตลาดคือมีโอกาส rebound ขึ้นอยู่นะคะ พี่ๆก็สามารถลงไปติดตามดูได้เลย แล้วถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็ลองดูมีหุ้นตัวไหนบ้างที่สามารถติดตามเล่นได้บ้างไหม เช่นถ้าหุ้นที่สามารถชี้เล่นกันอยู่หุ้น เจส นะหุ้น เจส พี่ๆทุกท่านลองดูนะ หุ้นต้นน้ำเราสามารถซื้อจังหวะซื้อที่ไหนนะเลขหนึ่งเลขนี้นะคะ แท่งนี้เนาะราคาทะลุขึ้นทั้งสองเส้น แล้วก็มีเงินทุนไหลเข้ามาด้วยสองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี เกิด Golden Cross มาแล้ว แล้วอยู่ได้เส้นศูนย์เกิดมานะคะเลยลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่เราเมื่อกี้เรียนมาคือเป็นหุ้นต้นน้ำพี่ๆทุกท่านก็สามารถเข้ามาซื้อได้เลย แล้วถ้าซื้อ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 เธอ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 เมื่อไหร่ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน เอ้ยสามารถขายออกมาก่อนได้เลย ที่นี่ก็คือเป็นคนเล่นสั้นสามารถขายออกมาก่อน แล้วขายแล้วนะตรงนี้เลขหนึ่ง ราคาอยู่บนทั้งสองเส้น แล้วที่นี่ถ้ายังเงินทุนยังไม่ได้ไหลเข้า แล้วที่นี่ยังไม่ได้เกิด Golden Cross เนาะ งั้นพี่ๆก็ซื้อก็คือสามารถซื้อซะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าซื้อซะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อน ซื้อน้อยๆ ซื้อบางส่วนไว้ก่อนเนาะ แล้วถ้าซื้อแล้วเองเมื่อไหร่เงินทุนไหลเข้า หรือว่าเกิด Golden Cross อยู่บนเส้นศูนย์ ก็จะหมายความว่าหุ้นตัวนี้คือเป็นหุ้นที่แข็งแกร่ง งั้นเราก็สามารถเข้ามาซื้อเพิ่มเนาะเลยสำหรับหุ้น เจส หุ้นตัวนี้ ตอนนี้ราคายังอยู่บนทั้งสองเส้น แล้วอ่ะ M ที่นี่น้องเงินทุนก็ยังไหลเข้า แค่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ได้เกิด Golden Cross เท่านั้น ถ้าเกิด Golden Cross หุ้นตัวนี้ก็ยังมีโอกาสไปต่ออีกนะคะ อันนี้คือหุ้น เจส หุ้นตัวนี้ที่สมาชิกซื้ออยู่ แล้วอีกตัวหนึ่งหุ้น เจ ที เอส พี่ๆลงมาดูหุ้น เจ ที เอส สามยันซื้อหุ้นต้นน้ำอยู่ตรงไหน ตรงที่ราคาอยู่บนทั้งสองเส้น พี่ๆก็สามารถเข้ามาติดตามได้เลยนะตรงแท่งแท่งสามนะ แท่งสอง แท่งสาม ราคาก็อยู่บนทั้งสองเส้นมาแล้ว เงินทุนก็ไหลเข้า แล้วเกิด Golden Cross อยู่ใต้เส้นศูนย์ใช่ไหมเลยที่นี่เลขสองเลขสามเลขสี่ก็ทั้งเป็นสามอย่างที่เราสามารถซื้อได้ ซื้อถ้าเราซื้อประมาณซื้อที่ห้าสิบกว่าบาท ที่นี่นะก็คือประมาณห้าสิบแปดเลขสี่นะคะห้าสิบแปดบาท แล้วตรงเลขเก้าตรงแท่งนี้แท่งล่าสุดคืออยู่ที่เจ็ดสิบบาท เลยเราก็ได้กำไรมาสิบสองบาทแล้วนะคะ ที่นี่ก็ได้กำไรสิบสองบาท แล้วถ้าขายเมื่อไหร่ล่ะใช่ไหมคะ หุ้น เจ ที เอส หุ้นตัวนี้เราขายเมื่อไหร่ ขายที่ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันก็สามารถขายได้เลย และอย่างเช่นอีกตัวหนึ่งหุ้น SCL หุ้นตัวนี้ที่มีพี่ท่านหนึ่งที่เขาซื้อตามเลขหนึ่งที่นี่นะนะที่นี่ตรงเลขหนึ่งราคาทะลุขึ้นทั้งสองเส้น เงินทุนไหลเข้าเกิด Golden Cross อยู่ได้เส้นศูนย์เป็นหุ้นต้นน้ำที่เราวันนี้เรียนกันเนาะ แล้วพี่ๆลงมาดูมาถึงเลขแปดแล้วลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันไหม ยังไม่ได้ลงผ่านใช่ไหมเลยพี่ๆถ้าเราอ่าก็คืออดทนถือได้ หรือว่าเราเป็นคนที่ก็คืออ่าไม่มาเฝ้าจอเราก็จะสามารถคืออ่าซื้ออ่าถือได้ เพราะว่าถ้าเราเห็นถ้าเรามาเฝ้าจอนะเนี่ยที่นี่ก็ขึ้นไปเยอะแล้วก็ลงมานะที่นี่ขึ้นไปเยอะแล้วก็ลงมา เราก็จะอดทนถือไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ได้เฝ้าจอนะที่นี่ตอนราคาปีเรามาดูนะ ที่นี่ราคายังไม่ได้ลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน งั้นเราก็สามารถถือต่อ แล้วเงินทุนก็ยังไหลเข้าสองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่บนเส้นสดแล้วด้วยเลยลักษณะหุ้นอย่างนี้ก็คืออยู่ที่ช่วงจังหวะให้เราสามารถถือหุ้นได้นะคะ โอเคนั่นลองดูที่นี่เป็นจุดซื้อที่เราวันนี้เรียนกันไหมหุ้นต้นน้ำนะที่นี่หุ้นต้นน้ำเนาะอะไรพี่ๆทุกท่านเรียนถึงที่นี่สามารถคือไปหาจังหวะซื้อ หรือว่าหาหุ้นที่ต้นน้ำได้หรือเปล่านะคะ ถ้าหาได้แล้วนะคะ พี่ๆก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปได้นะคะ โอเค งั้นเราตอนนี้มาดูหุ้นกันบ้างกันเนาะ ลองดูมีหุ้นตัวไหนบ้างที่น่าซื้ออยู่ เช่น อ่า S I S SIS เป็นยังไงบ้าง หุ้นตัวนี้ก็มีพูดถึงมาในช่องเก่า เรามาดูนิดนึงนะหุ้นตัวนี้เนาะราคาอยู่บนทั้งสองเส้น แล้วเงินทุนไหลเข้า ใกล้จะเกิด Golden Cross มาแล้วด้วย เลยหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่พี่ๆสามารถเข้าไปติดตามทำการบ้านเนาะ แนวต้านสำหรับหุ้นตัวนี้มาติดตามได้ที่ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ยี่สิบเก้า บาท ถ้าทะลุครึ่งแนวต้านนี้ไม่ได้ งั้นเราก็คงต้องหาจังหวะขายตาม ขายตามเงินทุนไหลออกเนาะ ถ้าทะลุครึ่งแนวต้าน ยี่สิบเก้า บาทไม่ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าทะลุครึ่งได้ หุ้นตัวนี้ก็มีโอกาสไปไกลได้อีกนะคะ โอเค แล้วตัวถัดมามาดูหุ้น เอส ที จี ที หุ้น STGT ตอนนี้คือเป็นหุ้นที่เรียกว่าอยู่ที่ช่วงโซนแข็งแกร่งแล้ว เพราะว่าพี่ๆสามารถมาดูได้ที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะนะตรงข้างที่นี่นะคะก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ทั้งสองเส้นคืออยู่บนเส้นศูนย์ตลอดเลย เลยอยู่ที่ช่วงโซนแข็งแกร่ง แล้วช่วงต้นน้ำคืออยู่ตรงไหน ช่วงต้นน้ำคืออยู่ที่ตรงบริเวณแถวๆนี้ใช่ไหม อยู่ใต้เส้นศูนย์ แล้วนะที่นี่ถ้าทะลุครึ่งทั้งสองเส้นนะที่นี่ทะลุครึ่งทั้งสองเส้น ทะลุครึ่งทั้งสองเส้น อ่า แล้วที่นี่เงินทุนก็ไหลเข้าด้วย เลยตรงนี้ซื้อได้เนาะ ตรงแถวนี้ซื้อได้ ตรงนี้ก็ซื้อได้ ซื้อแล้วเอ๊ะไม่ครึ่ง ไม่ครึ่งราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน ตรงนี้ก็ได้กำไรมาแล้ว ก็ขายไปก่อนเลยนะที่นี่ก็สามารถซื้อกลับมา แต่ถ้าซื้อกลับมาที่บริเวณแถวๆนี้นะ ก็จะเรียกว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งแล้ว เพราะว่าสองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี คืออยู่บนเส้นศูนย์ ลักษณะอย่างนี้เราก็จะรู้ได้ว่าหุ้นตัวนี้คืออยู่ที่ช่วงแข็งแกร่งนะคะ แล้วตรงล่าสุดของหุ้น STGT หุ้นตัวนี้นะคะ ชื่อหุ้นอยู่ตรงกลางที่นี่นะ นะตรงนี้ราคาอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน แล้วที่ตรงนี้เลขหนึ่งเลขสองเงินทุนก็ไหลเข้า สองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่บนเส้นศูนย์เลยเป็นสัญญาณที่บอกว่าหุ้นตัวนี้คืออยู่ที่ช่วงโซนแข็งแกร่ง แล้วระยะสั้นๆโอกาสที่ขึ้นก็ค่อนข้างสูงเนาะทำไมค่อนข้างสูง เพราะว่ามีเงินทุนไหลเข้านะคะ โอเค เลยสำหรับ STGT ถ้าพี่ท่านไหนที่มีอยู่เราก็สามารถคือถือตามสัญญาณไปต่อได้ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่มีสนใจอยากซื้อซื้อได้ไหมแอบตอนนี้ก็คือสัญญาณต่างๆก็ยังดีอยู่ ถ้าพี่ๆทุกท่านสนใจก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ต่อได้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วตัวถัดมามีตัวไหน WPH หุ้นตัวนี้ก็เครื่องแปดสวยเลยนะ WPH อืมนะพี่ๆทุกท่านลองดู WPH สามารถซื้อตั้งแต่ตรงนี้ถ้าพี่ๆได้เรียนเทคนิคมานะ เลยพี่ๆก็คือถ้ามีเวลาว่างๆสนใจอยากจะลงทุน งั้นเราก็ต้องเข้ามาศึกษา แล้วช่องช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเราเนาะก็มีเนื้อหาเปิดที่สามารถเรียนได้ฟรีมีคลิปอย่างเยอะพี่ๆอย่าลืมต้องเสียเวลานิดนึงเข้ามาเรียนเนาะ ที่นี่นะคะนะราคาอยู่บนทั้งสองเส้นเงินทุนไหลเข้าแล้วเกิด Golden Cross มาก่อนใช่ไหมอยู่ใต้เส้นศูนย์เลยพี่ๆก็จะรู้แล้วที่นี่คือเป็นหุ้นที่ต้นน้ำถ้าเป็นหุ้นต้นน้ำเราก็เข้ามาซื้อซื้อซื้อแล้วเอ้ยขายออกมาก่อนแล้วก็ซื้อกลับมานะที่นี่ก็ซื้อกลับมาใหม่แล้วที่นี่ลงผ่านก็ขายออกไปอย่างนี้เราก็ได้กำไรแล้วเนาะแต่ถ้าพี่ท่านไหนก็คือบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากจะซื้อขายบ่อยขนาดนี้เลยใช่ไหมถ้าไม่อยากจะซื้อขายบ่อยขนาดนี้รอให้ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดวันค่อยมาขายเนาะนะอันนี้ก็คือที่เล่นรอบนะที่นี่ลงผ่านยี่สิบเอ็ดค่อยมาขายนะคะเลยที่นี่ก็เหมือนกันถ้าไม่ได้ลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดก็สามารถคือถือไปก่อนได้เลย แล้วจุดซื้อล่าสุดอย่างเช่นที่บริเวณแถวนี้ราคาทะลุขึ้นทั้งสองเส้นราคาทะลุขึ้นทั้งสองเส้นแล้วเงินทุนไหลเข้านะเกิด Golden Cross อยู่บนเส้นศูนย์เป็นหุ้นที่แข็งแกร่งเป็นหุ้นที่สามารถทำกำไรในระยะสั้นถึงกลางได้ในลักษณะหุ้นอย่างนี้เนาะพี่ๆถ้ามีอยู่ก็ถือแต่ถ้าพี่บอกว่าเอ้ยเราเป็นคนเล่นสั้นถ้าเป็นคนเล่นสั้นสมมติว่าถ้าวันจันทร์ลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันก็ขายถ้าไม่ลงผ่านก็สามารถคือถือดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วถ้าเราเป็นคนที่อยากจะเล่นรอบก็รอให้ราคาลงผ่านเส้นยี่สิบเอ็ดวันค่อยมาขายนะคะ ในการลงทุนนะคะบอกว่าอืมยากไหมจริงๆแล้วก็ยากแต่ถ้าเราอยากจะให้ง่ายขึ้นหรือว่าก็คือมีโอกาสทำกำไรบ้างนะคะงานพี่ๆนะคะอย่าลืมต้องอ่าต้องเรียนวิธีต้องมีวิธีถ้าเราไม่มีวิธีเรียนเล่นตามความรู้สึกเอ๊ะอยากดูก็ดูอ่าแล้วอยากซื้อก็ซื้ออย่างนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะอ่าโอเคแล้วตัวถัดมาตัวต่อไปนะคะอ่า Wise หุ้นตัวนี้เนาะ อืม Wise หุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง W I C E อ่า Wise หุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างพี่ๆทุกท่านลงมาดูเลยตรงนี้เนาะราคาเลขหนึ่งแท่งเลขหนึ่งราคาอยู่บนทั้งสองเส้นอยู่บนทั้งสองเส้นเงินทุนไหลเข้าแล้วเกิด Golden Cross อยู่ใต้เส้นศูนย์เป็นวิธีที่เมื่อกี้เราเพิ่งเรียนมาเป็นหุ้นต้นน้ำใช่ไหมคะแล้วตอนลองเอ้ถ้าซื้อแล้วซื้อแล้วราคาถ้าไม่ขึ้นราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันก็สามารถขายออกมาก่อนเลยไม่ต้องเป็นห่วงก็คือซื้อแล้วไม่ขึ้นเราต้องทำยังไงดีราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันพี่ก็ขายออกมาก่อนได้เลยนะคะอันนี้คือที่หุ้น Wise หุ้นตัวนี้เนาะ ที่นี่เงินทุนไหลเข้า โอเคแล้วหุ้น S เอส วี ไอ เมื่อกี้เราอธิบายแล้วเนาะ เอส ซี แอล ก็อธิบายแล้ว RCL ก็อธิบายแล้วนะ แล้วถ้ามาดูหุ้น DELTA หุ้นตัวนี้ หุ้น DELTA หุ้น DELTA ช่วงนี้ก็เห็นขึ้นขึ้นอยู่นะนะพี่ๆลองดูเป็นหุ้นต้นน้ำได้หรือเปล่า ที่นี่ราคาอยู่บนทั้งสองเส้น มาถึงเลขสามเงินทุนไหลเข้า เกิด Golden Cross คืออยู่ใต้เส้นศูนย์เนาะในลักษณะหุ้นอย่างนี้ก็เป็นสัญญาณที่พี่ๆทุกท่านมาติดตามดูได้อยู่เนาะ แล้วถ้าแนวต้านสำหรับหุ้นตัวนี้คืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะเคยอยู่ที่แถวประมาณเอ่อเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ลองติดตามดูสามารถทะลุขึ้น เจ็ดสิบเก้า บาทได้หรือเปล่านะคะ โอเค ระยะสั้นสั้นก็สัญญาณดีอยู่ เป็นหุ้นที่เป็นกราฟสัญญาณที่ตามวันนี้ที่เราพูดถึง โอเค แล้วกำไรที่สมาชิกที่ส่งมาเมื่อกี้เราก็ได้ดูบ้างแล้ว แล้วมาดูที่กำไรสมาชิกท่านนี้นิดนึง ลองดูหุ้นของเขาขายได้หรือยังนะคะ อย่างเช่น C O C O C O หุ้นตัวนี้ โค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  อ่าหุ้นตัวนี้ถ้าพี่ที่เป็นคนที่เล่นสั้น ถ้าเป็นคนเล่นสั้นแท่งนี้ต้องขายออกมาก่อนแล้ว แท่งสีแดงแท่งนี้เพราะว่าราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันแล้วเนาะนะที่นี่ เอ็ม เอ ซี ดี เคยอยู่บนเส้นศูนย์เลยหมายความว่าคือหุ้นตัวนี้เคยอยู่ที่ช่วงโซนโซนแข็งแกร่งนะคะแต่ถ้าที่นี่ถ้าเราเป็นคนเล่นสั้นลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวันก็สามารถขายได้แล้ว แต่ถ้าพี่เป็นคนที่อยากจะถือกลางเล่นรอบ ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดวันค่อยขายออกมาก็ได้นะ อ่าโอเคลาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ มาดูหุ้นสับแบ็กหุ้นตัวนี้ดีกว่าสับแบ็กหุ้นตัวนี้ นะเพราะว่าเห็นหุ้นตัวนี้เป็นสัญญาณที่ยังโอเคอยู่นะ ตอนนี้มาถึงเลขหกเนาะยังไม่ได้ลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน เงินทุนไหลเข้าสองเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ คืออยู่บนเส้นศูนย์คือเป็นหุ้นที่อยู่ที่ช่วงโซนแข็งแกร่งเป็นหุ้นที่สัญญาณยังดีอยู่เนาะ ถ้าเราต้องการหาสัญญาณขายระยะสั้นก็ขายตอนราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ห้าวัน แล้วถ้าต้องการหาจังหวะขายที่ระยะกลางเล่นรอบนะคะ ก็หาที่ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดวันเนาะ โอเค ไม่แน่ใจพี่ๆทุกท่านที่วันนี้เข้ามาเรียนเทคนิคที่วันนี้เนาะ เข้าใจหรือเปล่าเนาะ ถ้ามีคำถามอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าสนใจอยากเรียนเทคนิคอะไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์อยู่คลิปข้างล่างให้เราได้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วคลิปของวันนี้นะคะ ก็ขอจบประมาณแค่นี้ก่อน งั้นเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ